สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อความสำเร็จกำลังจะไล่ล่าคุณแล้วนะคะ เตรียมตัวให้ดีๆ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเช็คเป็น Card of Time นะคะ ก็คือ เอ่อ เลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณวันเกิด แล้วก็ลัคนาราศีนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สขอแจ้งก่อน สมมติ เอ่อ มันจะมีเนาะคลิปที่เฟิร์สตัดไปลงหน้า Facebook นะคะ ก็ฝากเข้ามาติดตามใน YouTube ได้นะคะ เฟิร์สแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วน เอ่อ ใครที่ชมทาง YouTube ก็คือสามารถไปติดตามหน้าเฟซเฟิร์สได้เหมือนกัน เฟิร์สก็จะลงคลิป reel คลิปสั้นด้วย คลิปตัดด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค มา เริ่มเลย ขอดูเลขที่เกี่ยวข้องกับลัคนาราศีทุกๆคนหน่อย ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูพลังงานจากทาโร่กัน เลขหนึ่งค่ะ เจมินายราศีพฤษภ โอเค ถูกไหม เมถุนสิ โอ๊ย ขออภัยค่ะทุกคน เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ได้นะคะ แล้วก็ราศีเมษค่ะ เลขสอง เลขสิบเอ็ดค่ะ เลขเจ็ดได้ เลขแปด เลขเก้า อุ้ยทำไมมีแต่เลขอ่ะ เออ เวอร์โก ราศีกันนะคะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นแบบพลังงานรวม อืม อยากจะเปิดเล่นๆ ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก คือก็คือไม่ได้ใช้เนี่ยแหละ กลัวเขาจะน้อยใจ เออ ก็เลยหยิบมาใช้สักนิดหนึ่ง มา เริ่มเช็คพลังงานกันเลย วันนี้ใช้เป็นไพ่สำรับนี้ละกันนะคะ The Right Seer Tarot ชึบ <coughs> ขอดู energy พลังงานในช่วงนี้ทุกคนหน่อยค่ะ พลังงานในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ใบแรกนะคะ Justice ใบที่สอง Judgment จัดจัดมานะ <laughs> ใบที่สามโอ้ไพ่ใหญ่หมดเลย Hierophant นะคะ โอโอ The Moon โอ้โหใบใหญ่ ทุกคน Major Arcana ขึ้นมาสี่ใบรวด อภิมหึมา พูดเลยของพลังงานที่สุดของความที่สุด แล้วก็ Four of Swords นะคะ Page of Pentacles The Devil Major Arcana หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วจ้ะ เกินครึ่งแล้วอะสิบดาบ สวยงามนะก็ถือว่าเป็นความสวยงาม แล้วก็ Six of Cups นะคะ ใต้สำรับเป็น Five of Wands มีชาวราศีตุลได้นะคะ แล้วก็ดินพฤษภกันย์มังกร ลมเมถุนตุลกุม น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ครบทุกธาตุแหละ ครบทุกธาตุทุกราศีเลย Energy ที่ขึ้นมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีความดิ่งนะ ก่อนหน้านี้ เออ มันมีความดิ่ง เออ เจอสถานการณ์หนักๆมาพอสมควรเลย สิบดาบ อืม น่าจะเจ็บหนักสาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียว แต่ละเรื่องก็แตกต่างกันไปเนาะ อาจจะมีเรื่องของการเงินหรือความเจ็บปวด สิ่งที่คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันมา แต่ณตอนนี้หลายๆพลังงานเฟิร์สเห็นมีการเยียวยา ได้รับการเยียวยา มีช่วงหยุดนิ่ง หยุดพัก อืม ช่วงได้กลับ กลับมาเยียวยาทบทวนตัวเองนะคะสิ่งต่างๆกำลังจะชัดเจนขึ้นนะ สิ่งที่คุณต้องการความยุติธรรมหรือว่ารอคำตอบอยู่อ่ะ มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะมี Justice ขึ้นมาใบแรก จะมีการเกิดใหม่ในร่างเดิม เออ มีการลอกคราบทางจิตวิญญาณ เหมือนคุณจะตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้น แล้วก็มี energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณไปขอพรมาเนาะ กำลังเกื้อหนุน กำลังคอย support คุณอยู่ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะติดบ่วงอะไรอยู่เนาะ อาจจะเป็นสิ่งที่พันธนาการตัวเองไว้ หรือออกจากความคิดนี้ไม่ได้เลย หรือยึดติดกับสิ่งใดอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะปลดเปลื้องพันธนาการต่างๆมากขึ้น อืม มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะคะ The Wheel The Wheel ขึ้นมากงล้อโชคชะตามาถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฟิร์สจะขอขยายนะ อืม ว่ากงล้อโชคชะตา ก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ กงล้อหมุนแล้วนะจ๊ะ ดูซิจะหมุนไปในทางไหนบ้าง The Star Oh my gosh Queen of Cups แล้วก็ โอ้โห King of Pentacles โอเค ทุกคน มันจะมีช่วงให้รำลึกนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เก่าๆ ว่าซ่าน <coughs> เก่าๆ เออ เคลียร์ energy เก่าๆ หกถ้วยเนาะ เป็นการหวนรำลึกนึกถึงไตร่ตรองสิ่งต่างๆที่ผ่านมา สิ่งที่เราเคยกระทำ หรือความผิดพลาด นำมาเป็นประสบการณ์ นำมาเป็นบทเรียน อืม ณ ตอนนี้คุณได้เจอบทเรียน เหมือนคุณได้เจอประสบการณ์ต่างๆมากมาย แล้วก็ได้เรียนรู้มันมาแล้ว อืม แล้วก็รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ได้สอนอะไรคุณบ้าง คุณเก็บเอาตรงนั้นน่ะ มาเป็นเขาเรียกอะไรบทเรียน แล้วก็ขอบคุณมันนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบมองเห็นข้อดีอะกับปัญหากับ สถานการณ์ที่คุณเจอมากขึ้น ไม่เอาตัวเองมาพันธนาการไว้ หรือเป็นพลังงานของ เอ่อ เป็น energy ของ divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ จากจักรวาลหรืออะไรก็ตามที่ให้คุณได้เจอแสงสว่าง ให้คุณได้แบบเหมือนมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมากขึ้น หรือเห็นทางเส้นทางแบบทางแสงสว่างมากขึ้นอะ รู้ว่าจะต้องไปทางไหนอะไรเงี้ย มันเหมือนมีความชัดเจนมากขึ้น มีความกระจ่างชัดในจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้น รู้แล้วว่าจะไปทางไหน judgment judgment ขึ้นมา มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นการเกิดใหม่นะ มันเป็นการตื่นรู้นะเนี่ย เออ มันเหมือนแบบ เหมือนคุณได้มีเวลาได้ไตร่ตรองอะอืม สำรวจตัวเองไตร่ตรอง หรือถ้าเกิดว่าพลังงาน energy ของคุณอะยังรู้สึกว่ายังติด devil อยู่ ยังติดแบบเหมือนยังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง ยังเป็นทุกข์ ยังอะไรอยู่นะคะ judgment ขึ้นมาเพื่อให้คุณได้รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตื่นรู้ในเรื่องเรื่องนี้ ปัญหานี้ที่เกิดขึ้นมองให้ออกว่าเรื่องนี้กำลังจะสอนอะไรนะคะ แล้วสิ่งที่เราเป็นทุกข์อยู่ เพราะว่าเรากำลังยึดติดกับสิ่งนี้อยู่หรือเปล่านะคะ อืม แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมา เฟิร์สเปิดขยายใช่ไหม เป็น The Star คือไพ่แห่งความหวัง ไพ่ที่เป็น positive เป็นบวกนะคะ เป็นไพ่ที่ energy ดีมาก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมา อืม เป็นทั้งสาย healer เป็นทั้งผู้ที่มีความมั่งคั่ง แล้วก็หาเงินเก่ง นักธุรกิจ เป็นผู้นำได้หมดเลย แล้วก็จะมี energy ของความอ่อนไหว อ่อนไหวง่าย sensitive ง่าย เป็น เป็นสาย healer สายเยียวยา เข้าอกเข้าใจ มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น sense ดี sense แรงมากๆนะคะ ในตัวตนคุณ จะมีสองคนเลยอ่ะ อืม คุณอาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ แล้วก็คุณอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร คือทุกคนอะมีความแบบเก่งอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะ เอ่อ เก่งในเรื่องของการเงิน เป็นคนที่มีความจริงใจชัดเจน มีจิตใจที่เมตตา มี energy ที่ดีๆนะคะ อืม แต่บางทีก็เพราะด้วยอารมณ์หรือความเห็นอกเห็นใจเนาะ อาจจะทำให้คุณเจ็บปวด อืม ก่อนหน้าเนี้ย คุณอาจจะ เอ่อ ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ ด้วย energy ที่เป็น people pleaser ก็ได้นะ เออ เฟิร์สคิดว่า Queen of Cups เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่รักใคร รักจริง รักมาก เออ แล้วก็อาจจะทุ่ม ทุ่มเกินไปโดยที่แบบลืมมาสนใจตัว ตัวเราเองอะ เออ แบบเหมือน เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้คนอื่นมากกว่า ให้เพื่อนมากกว่า ให้คนรักมากกว่า หรืออะไรเงี้ย อืม จนมีเหตุการณ์ที่เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ว่าจะต้องรักตัวเองใส่ใจความรู้สึกตัวเองมาก่อนนะ อืม ไม่ทำให้ตนเดือดร้อนก่อน แล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเช่นกันนะคะ The Star เป็นไพ่แห่งความหวัง เป็นไพ่ที่เป็นบวก อืม ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเส้นทางที่คุณเลือกเดินเนี่ยมีความหวังนะ อืม ขอให้มี energy ที่เป็นบวกในเชิงบวก อย่างเช่น เอ่อ สมมุติว่าตอนนี้มีแต่ความเครียด ความวิตกกังวลไปหมดเลย เออ มีแต่ความเศร้า ความหมองหม่น energy แบบ drop อะ อืม ซึ่ง มันก็จะยากใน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 เอ่อไพ่ The Star พลัง The Star เหมือนมามอบความเข้มแข็งให้กับคุณก็ได้นะ จากก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่าเจ็บเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน มันหนักเหลือเกิน เหตุการณ์ที่ฉันเจอเนี่ย อืม รู้สึกอ่อนแอเนี่ย คุณได้รับพลังแห่งการเยียวยา ได้รับพลังเอ่อของไพ่ The Star ขึ้นมาเป็นไพ่ของความเข้มแข็ง แล้วก็ขอให้รู้ไว้ว่า เนี่ยข้างหน้ามีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ ตัวคุณน่ะมีการเชื่อมต่อกับจักรวาล คุณได้รับพรนะจากจักรวาล ไพ่ The Star เนาะเป็นไพ่แห่งดวงดาว เป็นไพ่ที่ เอ่อคุณได้รับพร อืม แล้วก็ขอให้แบบสร้าง energy ลุกขึ้นมา ถ้าสมมติใครกังวลเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ก็อาจจะต้องแบบเขาเรียกอะไร boost energy boost up ตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริง อ่า เป็นไพ่แห่งกฎแรงดึงดูดได้ด้วย เวลาที่เรามี energy ดีๆ ทำสมาธิเพื่อสร้างความถี่ดีๆให้กับตัวเราเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นพลังงานหมด ทุกคน get ไหมนะคะ แล้วเวลาที่เราใช้กฎแรงดึงดูดอะไรเอ่ยใด แล้วแล้วเวลา energy เรา drop อ่ะ อืม energy เรามีแต่ความทุกข์อ่ะ มีแต่ความแบบอยากได้ มีแต่ความแบบอยากมีทะยานอยากหรืออะไรเงี้ย แล้วก็แบบกังวลเครียดแข่งขัน เปรียบเทียบตัดสินหรืออะไรก็ตาม ก็จะยิ่งดึงดูดแต่แบบอย่างนั้นเข้ามา อืม เราต้องดูว่าตอนเนี้ยเราส่งคลื่นอะไรไปอยู่ แต่ถ้าคลื่นเรายังไม่เสถียรมาก ก็คือใช้วิธีการทำสมาธิประจำ มีวินัยในการทำสมาธิวันละ ห้า นาที สิบ นาทีสำหรับผู้เริ่มต้นได้นะคะ จะทำให้เรา boost energy ได้ คลื่นพลังงานของเราก็จะดีมากยิ่งขึ้นตามลำดับตามลำดับ แล้วเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าเรากำลังจะ manifest เอ่อ ความรักเข้ามา ก็จะเจอแต่ความรักที่ดีๆนะคะ manifest การงาน การเงิน การประสบความสำเร็จมาแน่นอน อืม มาแน่นอน ปังแน่นอนนะคะ สำหรับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสำเร็จอะไรที่กำลังจะไล่ล่าตัวคุณนะจ๊ะ เตรียมตัวกันหรือยัง ต้องเตรียมภาชนะให้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ถ้าภาชนะเรายังไม่เรียบร้อยต้องต้องจัดการภาชนะของเราก็คือเฟิร์สเปรียบเทียบเนาะก็คือเหมือนความรู้หรือความสามารถของเราอะถ้ายังไม่พร้อมกับสิ่งที่มันแบบกำลังจะส่งมาให้อะสิ่งที่จักรวาลหรืออะไรก็ตามกำลังจะ support เราอะเออ ถ้าภาชนะเรายังไม่เตรียมพร้อมเหมือนอะภาชนะเรามันแบนใช่ไหมพอใส่มามันก็หล่นไปหมดอะไรเงี้ย อืม มันคือมันใส่มาไม่ได้ แต่ถ้าภาชนะเราหลอมรวม เราเรียนรู้ เราพัฒนาตัวเองอะมีหรือที่มันจะเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ค่ะทุกคน แล้วอะไรที่คุณเคยผิดพลาดอะมันจะมีความกลัวอยู่ในใจนะคะ เพราะฉะนั้นอะให้ปลดเปลื้องตรงเนี้ยออก เออ ปลดเปลื้องพันธนาการหรือสิ่งที่คุณความกลัวอะไรต่างๆที่อยู่ในใจเราฝังไว้ว่าเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่ฝังก็ได้จากจากเอ่อครอบครัวที่เคยบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราไม่สามารถแบบไอ้นี่ได้หรอก เราไม่สามารถสำเร็จได้หรอกอะไรเงี้ย บางทีมันเป็นแบบสิ่งที่ครอบครัวแบบ เออเราเคยดูถูก เราเคยโดนดูถูกก็ได้ หรือตัวเราเองอะมาดูถูกตัวเราเองก็ได้ คนอื่นอะไม่ได้มีผลเท่าไหร่ แต่เราอะเก็บคำนั้นมาใส่ใจ ทำให้พลังงานตรงเนี้ยมันยังติดอยู่ในใจเรา ทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไร ทำให้ ทำให้เราไม่กล้าที่จะเรียนรู้ ไม่กล้าที่จะพัฒนาตนเอง ทั้งๆที่ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน ทุกคน แล้วไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาผิดพลาดหนักขนาดไหน เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ โอเค มา ต่อไปเรามาดูกันว่า ความสำเร็จอะไรที่กำลังจะไล่ล่าคุณตอนนี้นะคะ หรือคุณกำลังจะปลดล็อกในเรื่องใดบ้าง เออ เพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนี้นะจ๊ะ ความสำเร็จใดบ้างที่กำลังจะไล่ล่าคุณ Five of Swords King of Swords The Hierophant นะคะ Page of Cups Four of Pentacles อุ๊ย ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงท้องร้อง เอ่อ Nine of Pentacles Seven of Pentacles โอ้ Queen of Wands Eight of Wands แล้วก็ อุ๊ย Two of Cups หรอ มาได้ยังไงอ่ะ มาได้จังใด ความรักเหรอเนี่ย ความสำเร็จในเรื่องของความรัก เออ เอาอันนี้ก่อนละกัน มันเตะตา เอาจริงๆเฟิร์สชอบไพ่ใบนี้มากเลย มันเป็นเหมือนแบบ เออ มันเป็น มันเป็นไพ่ที่น่ารักอะทุกคน อืม ไม่รู้ว่าทุกคนชอบเหมือนกันหรือเปล่านะ มันเป็นไพ่ที่น่ารักมากเลย รู้สึกแบบ รู้สึกดีทุกครั้งเลยอะที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา แต่ แต่มีไพ่อื่นที่ดีเหมือนกันนะ แบบไพ่เดอะซัน ไพ่แบบเงินอะไรแบบเนี้ย ก็ ก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมัน มันมีความน่ารักเนาะ โอเค เอ่อ ความสำเร็จที่กำลังจะไล่ล่าคุณเนาะ เป็นความสำเร็จที่มาจาก หนึ่งเลย คุณต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งต่างๆ อะไรก็ตามที่มันวุ่นวายหรือก่อกวน เอ่อ อะไรก็ตามแบบ ที่ไม่คุณ ให้คุณน่ะ ตัวคุณไม่เข้าไปอยู่ในจุดที่มันวุ่นวาย มีความขัดแย้ง มีปัญหา อาจจะแบบว่า เอ่อ หรือไม่ก็อะไรก็ตามที่จะก่อให้เกิดความวุ่นวายอ่ะ อืม นั่นแหละ ถ้าหลีกเลี่ยงตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณ เอ่อ อยู่ในเขาเรียกอะไร อยู่ใน อยู่ในศีลธรรม ทำในสิ่งที่มัน มันถูกต้อง เออ ที่มันดีอ่ะ ที่อยู่ในศีลธรรมนั่นแหละ เออ ไม่ต้องขยายเยอะเนาะ เฟิร์สชอบขยายเยอะ แล้วก็งงเองนะคะ เอ่อ งานก็ได้นะ เป็นเรื่องของความสำเร็จในที่หน้าที่การงานที่อยู่ในศีลธรรม ที่ เป็นงานที่คุณเฉิดฉาย อืม มันจะมีการที่คุณได้ตัดสินใจได้อย่างชัดเจน หลายๆคนอาจจะวาง plan มี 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 plan แล้วก็ได้ อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น เอ่อ ก่อนหน้านี้เนาะ เอ่อ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมา ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของ อะไรก็ตามที่เป็นสีเทา จะรุ่ง อืม แรกๆมันอาจจะดูยากเนาะ การที่จะเริ่มอะไรก็ตาม เพราะว่าสมัยเนี้ยธุรกิจหรืออะไรก็ตามมัน มันเยอะมากมาย แต่ว่าขอให้คุณเลือกเนี่ย สิ่งที่ชอบหรือสนใจเรื่องอะไร เรียนรู้เรื่องนั้นเลย คุณเก่งมาก เนี่ย คุณเป็น Queen of Wands นะ เก่งมาก เฉิดฉาย มีเวทมนต์น่ะ เออ ก็คือมีเวทมนต์จะเสกสรรสิ่งใดก็ได้ที่อยากจะทำ แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่รู้ก็คืออาจจะพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ ไปศึกษา อืม แล้วก็เริ่ม เริ่มจากตอนที่เรายังไม่ค่อยพร้อมเนี่ยแหละนะคะ ถ้ารอพร้อมมันก็จะไม่ได้เริ่มสักที เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาชัดเจนมาก Seven of Cups มันเป็นการที่เหมือนคุณวาดไว้แหละ วาดฝันไว้แล้ว มีภาพไว้แล้ว ว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ต้องเลือกค่ะ เดี๋ยวจะเลือกได้ หนึ่งเลย ออกจาก comfort zone เออ มีไพ่ของ comfort zone ขึ้นมาสี่เหรียญนะคะ เป็นการที่ เอ่อ ถ้าตอนนี้ยังอยู่ใน comfort zone อยู่ลองออกดูแล้วจะจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีเซอร์ไพรส์อ่ะ มันจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น หรือคุณอาจจะมีเขาเรียกว่าหุ้นส่วนก็ได้นะ ได้เจอหุ้นส่วน ได้เจอแบบ เอ่อ หาคนที่กำลังมาร่วมลงทุน ลงแรง ลงมือ ลงอะไรก็ตาม หรือเนี่ย เป็นการประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นเก้าเหรียญอะ ณ ตอนเนี้ย เก้าเหรียญ เก้าเหรียญก็คือคนที่เพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ รักตัวเองแบบเวอร์วังอลังการ fulfill มั่นใจ positive คิดบวก มากมาย แต่สิ่งที่ขาดคืออีกหนึ่งเหรียญ ก็คือคู่รักเนี่ยแหละนะคะ อืม เดี๋ยวจะมีเข้ามานะ ถ้าสมมติแบบเหมือนแบบ เฮ้ย ฉันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นโหยหา แต่ก็เหมือนมีหวังอะ มีความหวังอะ ว่าฉันจะเจอคู่คนที่แบบศีลเสมอกัน เจอคนที่มีศีลธรรมนู่นนี่นั่น คุณจะได้เจอนะจ๊ะ เออ เขาจะมาเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปนิดนึงของคุณก็ได้ แล้วก็ Justice ขึ้นมา เป็นไพ่เกี่ยวกับความยุติธรรม เกี่ยวกับ เอ่อ ใคร เอ้ย อาจจะมีเจาะจงก็ได้นะ อันนี้เฟิร์สขอพูดแบบไปเจาะจงไปในทางแบบเกี่ยวกับขึ้นโรงขึ้นศาล หรือมีคดีความหรืออะไรก็ตามเนาะ คุณจะชนะนะคดีความเนี่ยที่เกิดจากความขัดแย้งอะ่ะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้าเนี้ย อืม ที่คุณแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ กระทำมา เออ ได้สร้างไปแล้ว ได้เริ่มไปแล้วอะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ความสำเร็จนี้จะไล่ล่าตามหาคุณจริงๆ ขอขยายเพิ่มหน่อยค่ะ ความสำเร็จใดอีกที่กำลังจะไล่ล่าคุณ Queen of Cup ขึ้นมาอีกแล้ว มีใครอยากจะเป็น มีใครเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือเปล่า มีใครแบบชอบการอ่านไพ่หรือเปล่าเนี่ย อืม มีโอกาสมีแวว The Hangman การตระหนักรู้ในตนเอง ความสำเร็จ เอ๊ะ ฉันนี่ออกนอก ออกนอกเขาเรียกอะไร ออกนอก ข้อ ออก ออก ออกหัวข้อตลอดเลย ความสำเร็จที่กำลังจะไล่ล่า ความสำเร็จอะไร การขยับขยายแหละ ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการงาน การที่เหมือนคุณกำลังทำตามสัญชาตญาณเนี่ย อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับงาน งานหรือเกี่ยวกับสัญชาตญาณ เกี่ยวกับการใช้เซนส์ก็ได้ เกี่ยวกับ เอ่อ อารมณ์ ความรู้สึกของคุณอะ อืม เฟิร์สคิดว่าเนี่ยแหละ ใต้สำรับเป็น Temperance งงเข้าไปใหญ่ เออ สามถ้วย เอ้ย สาม สามไม้เท้านะคะ ก็คือความสำเร็จในเรื่องของการงานนี่แหละ มันจะมีการขยับขยายเพิ่มขึ้นไปอีก จากที่เดิมๆมันแบบยังนิ่งๆใช่ไหมนะคะ เออ อาจจะมีการที่ เอ่อ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก้าวเท้าเข้าไปแล้วอะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค เพราะว่ามีไพ่นี้ขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้มีเดวิลขึ้นมาเป็นพลังงานคุณใช่ไหม อาจจะมีบาง energy ก็ได้นะ น้อยนิดนะ เฟิร์สไม่ได้แบบ เอ่อ พูดเหมารวมนะ แบบที่เกี่ยวพัวพันกับงานสีเทาก็ได้ ถ้าเกิดว่าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะคะ ปฏิ ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะ แต่จริงๆอ่ะควรเลี่ยง เพราะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา ยิ่งคุณทำอะไรที่อยู่ในศีลธรรม อยู่ในความดีความงามอะไรเงี้ย อืม มันจะยิ่งส่งเสริมคุณให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็เหมือน เดี๋ยวมันจะมีจุดๆนึงที่ทำให้คุณเลี่ยงได้ ให้คุณจะต้องแบบเอาดาบออกมาก่อน ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันมันหนักหน่วงมากกว่านี้นะคะ อืม เพราะว่าเจ็ดดาบขึ้นมา มันเป็นการที่แบบกำลังหาวิธีอยู่ ตัวคุณเองอะ ถ้าสมมติคุณอยู่ในงานสีเทาจริงๆ เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณมีความรู้สึกว่า คุณก็อยากจะออกมาให้มันขาดเหมือนกันนะ มี มี มีบางพลังงานที่เฟิร์สรู้สึกได้นะ รู้สึกว่าอยากจะจบอะ เออ อยากจะจบ อยากจะหลุดออกจากตรงนี้อะไรเงี้ย เออ แต่ว่าเฟิร์สคิดว่าอีกไม่นานค่ะ อืม เหมือนทำบุญปฏิบัติรักษาศีลห้า หรืออะไรก็ตาม นั่งสมาธิอะไรเงี้ย เยอะๆ จะ ก็จะช่วยเสริม แล้วก็มันจะมีเส้นทางให้คุณที่จะต้องแบบออกมาแยกมาขยายมานะคะ อืม ก็ให้ ให้ไพ่พลังงานหน้าไพ่เนี้ย ส่งไปหาคุณนะคะ ประมาณนี้ทุกคน ต่อไปนะคะ เฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ Oracle แนะนำละกัน อ่ะ ไพ่ Exit สำหรับใครที่กำลังสงสัยสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงดีขอให้ไพ่ Exit แนะนำหน่อยนะคะ สำหรับตอนนี้ถ้าใครกำลังสับสนหรืออะไรอยู่ ไพ่อยากจะแนะนำว่าอะไร เปลี่ยนแปลง โอ้ อลังการ อุ๊ย ทุกคนจำได้ไหมว่าไพ่กงล้อโชคชะตาขึ้นมา มันจะต้อง มันถึงการ เมื่อ เมื่อถึงการ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงอ่ะ เราไม่สามารถ ไปขัดกับกงล้อโชคชะตาได้ เหมือนเวลาที่เรื่องความรักเราจะเจอคู่หรือจะเจอบทที่เราจะต้องเจอ บทที่เราจะต้อง อ่ะ อย่างเช่นเรื่องของเวรกรรมก็ได้ บทที่เราจะต้องรับกรรมในสิ่งที่เราเคยทำมา เพราะว่ามันมี judgment เนาะ ไพ่จากที่ขึ้นมา ไพ่ judgment เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าสิ่งที่เราเคยกระทำมากำลังจะส่งผล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้ยอมจำนน ไม่ต้องไปยื้อ ไม่ต้องไปอะไรให้มากมาย อืม แล้วก็ปัจจุบันเราทำได้แค่คือ ก็คือสร้างกรรมที่ดีนะคะ แล้วมันก็จะส่งผลให้เราในอนาคตนะ ตอนนี้อะไรที่มันจะเกิดขึ้นให้มันเกิดไปเลย อืม มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยกระทำมาในภพชาติก่อนๆก็ได้นะคะ มีอะไรที่เราเคยสร้างสัญญาไว้มากมายจากภพชาติที่แล้ว ภพชาติเราไม่รู้ว่าเราเกิดมากี่ชาติ ทำอะไรมาบ้างนะคะ ก็ขอให้ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนี้ แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นว่าไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ อืม คุณแบบณ ณ ปัจจุบันอ่ะ คุณกระทำในสิ่งที่ดีอ่ะ มันก็จะส่งผล มันก็จะเหมือนเกื้อหนุน เอื้ออำนวยให้คุณแบบ ให้คุณได้มีเส้นทาง ให้คุณได้เจอแสงสว่างมากขึ้นนะคะ ต่อ อุ๊ย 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 เอา เอาใบนี้แหละ มันโผล่ขึ้นมาแล้ว เอาใหม่นะคะ อุ๊ย สตาร์ท เห็นไหม เปลี่ยนแปลง เริ่มต้นใหม่ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกคุณว่า ไม่ว่า จะล้มหรืออะไรมาก่อนหน้านี้ก็ตาม ชีวิตเคยทำผิดพลาด ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อืม ไม่มี ไม่มีอะไรที่มันแบบ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อะ เออ จากที่คนที่เคยล้มลุกคลุกคลาน แบบ คือเหมือน เหมือนแบบอยู่จุดที่ต่ำสุดแล้วอะ มันไม่มีทางอยู่ตรงนั้นตลอดอะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีกงล้อโชคชะตาขึ้นมา ชีวิตเรามัน มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ มันมีทั้งขึ้นลง มันมีทั้งดีไม่ดี มันมีทั้งเนี่ย มัน มันไม่แน่นอนอะ เออ เฟิร์สจะขยายทำไมอีกเนาะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ แล้วเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะดูยาก มันจะดูมองไม่เห็นทาง ก็ขอให้ไพ่ The Star ที่ขึ้นมาตรงตอนนั้นน่ะ เป็นความหวังของคุณ เป็นไพ่แห่งความหวัง แล้วก็คิดบวก คิดในเชิงบวกว่า เอ้ย มันเริ่มต้นใหม่ได้ อืม แล้วก็คอยให้กำลังใจตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง มาเรื่อยๆทุกคน คือแม้ว่า อะ สมมุติว่าตอนเนี้ยเราจะไม่มีบ้านอยู่หรืออะไรก็ตาม ไม่มีข้าวกินหรืออะไร มันยากนะ เฟิร์สเข้าใจ แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างที่มันเวอร์ไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ ถ้าใจเราความรู้สึกเราความคิดของเราอ่ะ มันมีความ positive มันมีความคิดบวก เชื่อว่าเฮ้ย มันต้องมีสักทางดิวะ เออ เรามัน มันไม่ได้แบบหมูหมูนะ เออ เรามันเก่งนะเว้ย อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวมันก็จะมีทางของมันมาเนี่ยแหละ ลองวางใจดูซิ เออ ถึงแม้ว่ามันจะหนักหนาสาหัสก็ตาม ค่อยๆแก้ไปทีละจุด สมมุติมา ติดหนี้เป็นร้อยล้านพันล้าน อ่ะ ก็ต้องดู ว่าทำได้เท่าที่ทำนะ ตอนนี้ยอมจำนนอะไรได้ ก็ยอมไป เฟิร์สคิดว่าคงไม่ได้แบบถึงกับขั้นโดนฆ่าหรือโดนอะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่า อ่ะ อันนี้พูดด้วยด้วยความแบบ เขาเรียกอะไร ความสัจธรรมหรอ ความจริงหรอ ถ้าบทที่เราคนจะตายหรือจะต้องตายหรือจะต้องอะไรจริงๆอ่ะ มันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงกรรมที่เราก่อขึ้นมาได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก แต่เฟิร์สก็พูด พูดไปเรื่อยเนาะ พันธนาไป พันธนาไปเรื่อย อืม ก็อาจจะมีข้อความอะไรที่แบบกระตุ้นให้แบบเป็นกำลังใจคุณได้นะคะ <laughs> ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะทุกคน อืม นะคะ ประมาณนี้ ไพ่สตาร์ทขึ้นมาก็คือการเริ่มต้นใหม่นั่นเอง เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าตอนนี้รู้ตัวแล้วว่า สมมตินะ สมมติ อันนี้ขอสมมติเพิ่ม รู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย ทางที่เราไปอ่ะ เออ มัน เรากำลังทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ ในสิ่งเราต้องคอยมาระแวงอ่ะ สมมุติเราทำสิ่งเนี้ย ต้องคอยมาระแวงว่า เอ้ย อย่างเช่นนะ อ่ะ งานสีเทาหรืออะไรก็ตามอ่ะ หรือเหมือนในใจคอยระแวงอยู่ตลอดเวลาว่า อุ๊ย มันจะนู่น มันจะนี่ มันจะนั่นไหม มันจะ มันก็จะไม่มีความสุขอ่ะ energy มันก็จะขัดมาก อืม สู้แบบทำในสิ่งที่แบบเราชอบเรารัก แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบ มัน มันโอเคอ่ะ อืม เฟิร์สคิดว่ามันจะทำให้เราแบบเดินหน้าต่อได้แบบ ไกลมาก ไปไกลมาก อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่า คิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจที่เฟิร์สสื่อ หาสิ่งทดแทน หยุดถามว่าทำไม มีใครกำลังถามตัวเองอยู่บ่อยๆหรือเปล่าวะ เอ้ย มีใครถามตัวเองอยู่บ่อยๆหรือเปล่าว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ ทำไมฉันต้องโดนแบบนั้น ทำไมฉันต้องโดนแบบนี้ อืม เนี่ยไพ่ขึ้นมาบอกแล้วว่า <coughs> หยุดถามว่าทำไม สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเช่นนั้นแหละทุกคน อืม มันไม่มีอะไรบังเอิญเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลเสมอ จงมองให้ออกว่าแต่ละเรื่องแต่ละปัญหาแต่ละเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะ กำลังสอนอะไรเรา ให้ประสบการณ์อะไรเราบ้าง เรามองเห็นข้อดีของมัน ขอบคุณมัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ได้เจอนะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม คุณจะผ่านมันไปได้ ถึงแม้จะช้า อืม แต่ถ้าเรา เราสร้างกำลังใจของตัวเอง ฮีลเยียวยาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ มีหรอมันจะไม่ดีขึ้น มันไม่มีอะไรแย่ไปตลอดนะคะ ประมาณนี้ อุดหูอ่ะ อันนี้เฟิร์สคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องของการรับเอามาใส่ใจด้วยก็ได้นะ บางสิ่งบางอย่าง ด้วยคำพูด อ่ะ บางทีแบบคุณเคย อ่ะ สมมติคุณเคยเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมากๆ แต่ล้มละลายปุ๊บอะ ก็คุณก็อาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ย คนภายนอกจะมองยังไง ชื่อเสียงฉันจบแล้ว อะไรเงี้ย เออ อาจจะต้องแบบหยุดปิดอุดหู ไม่ฟัง ไม่เก็บเอามาใส่ใจ ไม่สนใจค่ะ เราเชื่อมั่นในตัวเราว่า เฮ้ย ทุกคนมันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้ ทุกคนมันต้องเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เออ แล้วให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่สนใจใคร เพราะว่าเราอะเกิดมาคนเดียวใช่ไหม เราก็ไปคนเดียวจ้ะ อืม อย่าให้คนรอบข้างหรือคนอื่นที่แบบพูด negative กับเรา หรือดูถูกหรือดูแคลนหรือดูอะไรเราก็ตามอะ อย่าให้เขามามีผลต่อจิตใจเรานะคะ ขอให้ control จิตใจเราให้ดี แล้วก็อย่าหนีสิ่งที่มันอยู่ในใจเรา ที่เราจะต้องแบบแก้ไข อืม ให้แบบอยู่กับความทุกข์นั้น โดยที่ไม่ตัดสิน คอยดูความทุกข์ คอยดูอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเราไปเรื่อยๆค่ะ มันจะเป็นการที่เราได้ฝึกจิตด้วย แล้วจิตเราจะได้มีการพัฒนา ไม่ว่าก่อนต่อต่อต่อจากนี้ไปอ่ะ เราก็จะแข็งแกร่งอ่ะ ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรอ่ะ เออ เราจะมีสติรู้ทัน รู้เท่าทันสิ่งที่มันจะเข้ามา เราก็จะรู้ว่าเราจะจัดการยังไงต่ออะไรเงี้ยนะคะ มันจะมีหนทางเสมอทุกคน มันมีทางแก้ตลอด เพียงแค่ความคิดของเราหรือความ เอ่อ ความรู้สึกความคิดของเราเนี่ยแหละ ที่มันมาปิดกั้นไม่ให้เราเห็นทางนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ เฟิร์สขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ